สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็จะมาผัดกะเพรากุ้งนะครับ ขั้นตอนแรกเลยคือการทอดไข่ครับ อืมเชฟปลายครับทอดไข่นี่ไม่ใช่งานง่ายนะครับ งานยาก พอตอนที่รับงานออเดอร์นี่งานทอดไข่นี่เป็นงานอะไรที่ ยากที่สุดกะเพรานี่ง่ายมาก อืม ทำไมถึงยากเพราะว่ามันจะมีน้ำมันกระเด็นนะครับเห็นไหมครับน้ำมันกระเด็นไหมครับ อันนี้เราจะทอดแบบไข่ดาวไม่สุกครับพี่น้อง ต่อไปก็จะเป็น ผัด กะเพราครับแต่ว่าน้ำมันมันเยอะไป ต่อไปเราก็จะทอด ผัดกะเพรานะครับ กะเพรากุ้ง กะเพรากะเพรากุ้งอเมริกันครับ มาให้ดูครับว่ามันอเมริกันยังไง เพราะว่า มันใส่วัตถุดิบ มีข้าวโพดมีแครอทครับ ต่อครับตามด้วยกุ้งครับผัดด้วยไฟกลางๆ ฮะ ครับผัดด้วยไฟกลางๆ ตามด้วยรสดีครับ รสดีช้อนชา ปรุงได้ที่ครับตามด้วย กะเพรา ขาดไม่ได้ครับกะเพรา กลิ่นหอมครับ เรียบร้อยก็ยกขึ้นเลยครับ ปิดเตาแก๊สนี่แหละครับรสชาติ